ถ้าเกิดผู้เล่นระดับตำนานอย่างเปเล่มาเล่นฟุตบอลในยุคปัจจุบันจะเป็นยังไง What if Football EP 1 วันนี้เราขอเสนออีกหนึ่งแง่มุมที่น่าสนใจมากๆครับเปเล่เป็นผู้เล่นระดับตำนานแน่นอนครับแต่ยุคสมัยของเขามันก็ผ่านมานานแล้วนะครับฟุตบอลปัจจุบันก็มีการพัฒนาขึ้นมาเยอะมากแล้วถ้าเกิดเปเล่มาเล่นฟุตบอลในยุคปัจจุบันมันจะเป็นยังไงคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงมุมมองที่น่าสนใจในหลากหลายแง่มุมนะครับอย่างแรกครับตัดออกไปเลยก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บเจ็บยาวๆเจ็บบ่อยๆเนี่ยตัดออกไปก่อนรวมถึงหลงไหลในแสงสีด้วยเนาะคือมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แหละครับแต่อยากเอาในแง่มุมที่เปเล่ได้เล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเอาความสามารถของเขามาเจอกับฟุตบอลยุคปัจจุบันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเริ่มแรกครับจุดเด่นของเปเล่เปเล่ขึ้นชื่อในเรื่องของความเร็วเทคนิคที่เฉียบขาดและความสามารถในการยิงประตูได้ทุกรูปแบบทั้งการยิงไกลลูกโหม่งหรือการเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้และถ้าเกิดเปเล่มาอยู่ในยุคปัจจุบันสมมุตินะเปเล่แบบเกิดใหม่แต่ความสามารถยังเหมือนเดิมนะแล้วบวกการฝึกซ้อมแบบใหม่ที่มันทันสมัยขึ้นโภชนาการดีขึ้นและการพัฒนาร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าในอดีตเปเล่เขาก็จะกลายเป็นกองหน้าสารพัดประโยชน์ครับเล่นได้ทั้งตำแหน่ง False 9 หรือหน้าต่ำความเร็วและไหวพริบของเขาก็น่าจะเหมาะกับการใช้เทคนิคแบบ Pressing ซึ่งในยุคสมัยใหม่นี้ก็น่าจะเหมาะกับ แมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลนะครับถัดมาครับเมื่อเปเล่ต้องเผชิญกับคู่แข่งในยุคสมัยใหม่นี้อย่างแรกครับเจอกับกองหลังยุคปัจจุบันผมว่ากองหลังคนนี้โหดไปเปลี่ยนรูปดีกว่า ก็ยัง <laughs> นั้นอยู่อ่ะรูปนี้แล้วกันเจอกับยอดกองหลังนะครับซึ่งกองหลังสมัยนี้เนี่ยมีการฝึกซ้อมที่เข้มงวดกว่าในยุคของเปเล่เนาะโดยเฉพาะการจัดระเบียบแนวรับและการใช้ข้อมูลทางสถิติเพื่ออ่านเกมแต่อย่างไรก็ตามครับเปเล่เนี่ยเป็นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงมากนะครับเช่นการเลี้ยงหลบกองหลังหรือการหาจังหวะในการยิงในพื้นที่แคบและถ้าเกิดใครยังไม่รู้ซึ้งถึงความเก่งกาจของเปเล่เนี่ยไปหาดูคลิปได้นะครับผมเอามาให้ดูไม่ได้เนาะเนื่องจากมีลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวคลิปผมปลิวแทนนะครับก็ไปหาดูได้นะครับนั่นแหละครับเปเล่เนี่ยเก่งกาจมากแล้วอย่าลืมนะครับเปเล่ที่เราพูดถึงกันเนี่ยคือเปเล่ในยุคปัจจุบันที่ได้รับการขัดเกลาด้วยการฝึกซ้อมที่เข้มงวดมากขึ้นเป็นระเบียบมากขึ้นและโภชนาการที่มันทันสมัยขึ้นคิดดูครับจะโหดขึ้นขนาดไหนแน่นอนเปเล่ก็จะยังคงเป็นภัยคุกคามต่อแนวรับในยุคปัจจุบันถัดมาก็ความเร็วของเกมเนาะฟุตบอลปัจจุบันเนี่ยเล่นกันด้วยความเร็วสูงกว่าเดิมแต่ผมว่าเปเล่ที่ผ่านการฝึกซ้อมอย่างที่บอกแล้วครับในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็น่าจะปรับตัวได้และอาจเป็นหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นที่สุดถัดมาครับเมื่อเปเล่เจอกับเทคโนโลยีและโค้ชยุคใหม่จะช่วยส่งเสริมศักยภาพเขาได้ยังไงบ้างอย่างแรกครับถ้าเปเล่มีโอกาสได้ใช้เทคโนโลยีในยุคปัจจุบันเช่นการวิเคราะห์ข้อมูลเกมการฝึกซ้อมและโภชนาการเฉพาะบุคคลแน่นอนว่านี่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้เขาเก่งกาจกว่าในยุคของเขาแน่นอนครับถัดมาก็คือการได้ร่วมงานกับโค้ชระดับโลกเช่นเป๊ป กูเดโอล่าหรือเจอร์เก้นคล็อปจุดนี้ก็จะช่วย พัฒนาเทคนิคในการเล่นของเปเล่ให้เหมาะกับเกมยุคใหม่มากขึ้นนะครับถัดมาครับถ้าเกิดเปเล่เล่นฟุตบอลในยุคปัจจุบันแน่นอนครับเขาต้องเจอกับโซเชียลมีเดียซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเปเล่ก็จะเป็นมากกว่านักฟุตบอลนะครับแต่เขาจะกลายเป็นแบรนด์ระดับโลกโดยสไตล์การเล่นและบุคลิกที่ถ่อมตัวเขาก็จะมีฐานแฟนคลับในทุกแพลตฟอร์มครับบริษัทต่างๆก็จะใช้เขาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาหรือมีสารคดีของเขาใน Netflix อะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือไม่พูดเวอร์นะขนาดเขาเล่นในยุคก่อนที่ไม่มีโซเชียลมีเดียเขายังดังมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับถ้าเกิดเปเล่อยู่ในยุคนี้เขาก็จะมีมูลค่าทางการตลาดสูงผมว่าเผลอๆเนี่ยเบียดเบียดกับคริสเตียโนโรนัลโดหรือลิโอเนลเมสซี่เลยนะครับถัดมาครับลองเปรียบเทียบสิถ้าเกิดเปเล่อยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาจะถูกเปรียบเทียบกับใครผมว่าน่าจะถูกเปรียบเทียบกับโรนัลโดเอ็มบัปเป้แล้วก็ฮาแลนด์ครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยความครบเครื่องและก็ไหวพริบของเขาก็จะทำให้เขาโดดเด่นออกไปในแบบของตัวเองนะครับเปเล่เนี่ยมีสถิติการยิงประตูถึง 1,283 ประตูแม้ว่าบางส่วนจะมาจากเกมกระชับมิตรก็ตามนะครับหากเขาเล่นฟุตบอลในยุคปัจจุบันการแข่งขันมันสูงขึ้นแต่เขาก็อาจจะยังยิงได้ 40-50 ประตูต่อฤดูกาลอยู่ดีครับสุดท้ายครับ Impact หรือผลกระทบต่อวงการฟุตบอลถ้าเกิดเปเล่เล่นฟุตบอลในยุคปัจจุบันเขาก็จะยกระดับวงการฟุตบอลด้วยการสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หลังจากนี้นะครับเช่นเดียวกับที่เขาเคยทำไว้ในยุค 60 และ 70 นะครับนักฟุตบอลดังๆปัจจุบันหลายๆคนก็มีเปเล่เป็นไอดอลเนาะและเปเล่ก็จะเป็นตัวอย่างของนักฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบมีทั้งทักษะความมุ่งมั่นและก็ความรักในเกมฟุตบอลนะครับสุดท้ายสรุปครับถ้าเกิดเปเล่มาเล่นฟุตบอลในยุคปัจจุบันเขาก็จะยังคงเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกครับด้วยพรสวรรค์และความสามารถเฉพาะตัวที่ปรับใช้ได้กับยุคสมัยใหม่นอกจากนี้เขายังสามารถสร้างอิทธิพลทั้งในและนอกสนามได้อย่างมหาศาลครับเพราะเขาเป็นมากกว่านักฟุตบอลแต่เขาคือไอคอนของวงการฟุตบอลอย่างแท้จริงนี่ก็คือหนึ่งในแง่มุมที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับชีวิตจริงมันก็เป็นไปได้หมดเกินจะคาดเดาเนาะทุกคนก็น่าจะรู้กันดีแล้วทุกคนนะครับคิดเห็นยังไงถ้าเกิดเปเล่มาเล่นฟุตบอลในยุคปัจจุบันจะเป็นยังไงคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเจอกัน